มีอีกเยอะเลย
โพส
สวยมาก
ขอเวลากันหน่อย คอยนะถ้ารักแน่ๆไม่ใช่ ว่าจะไม่แค่ ถึงใจจะแน่มันก็โอเคแม็กซิกันมา
เสีย ถ้าได้ลงมากเลย
ทำด้วยทำด้วย
เต้นได้นะฮะ
อยากเห็นหัวใจของเธอ อยากเจอสิ่งที่เป็นเนื้อใน ทุกวันเธอควงคนใหม่ วันนี้เปลี่ยนใจมาให้สัญญา
ไม่อยากเป็นแปลงสีฟัน ที่รอวันทิ้งลงตะกร้า ไม่ใช่ ว่าใจด้านชาจะปวดขึ้นมาใครจะดูแล
ขอเวลากันหน่อย คอยนะ ไม่ใช่ ว่าจะไม่แค่ ถึงใจเธอแน่
มันก็โอเค ส่วนลึกก็ยังนึกว่า สุภาพรักและลบลงส่ง กลัวรักที่มันหักเห หัวใจพังเพเป็นแปลงสีฟัน สายย่อสายย่อ
สายย่อ
เออ
สายย่อสายย่อ
โอ้โห
สายย่อ แม็กซิ
เฮ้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 
อยากเห็นหัวใจของเธอ อยากเจอสิ่งที่เป็นเนื้อใน ทุกวันฉันทวงคนใหม่ วันนี้เปลี่ยนใจมาให้สัญญา
ไม่อยากเป็นแปลงสีฟัน ที่รอวันทิ้งลงตะกร้า ไม่ใช่ ว่าใจด้านชาจะปวดขึ้นมาใครจะดูแล
ขอเวลากันหน่อย
ขอเวลา
คอยนะถ้ารักแน่ๆไม่ใช่ ว่าจะไม่แค่ ถึงใจเธอแน่มันก็โอเค ส่วนลึก
ก็ยังนึกว่า
ใครที่ได้แล้วก็ไม่ต้องเอานะคะ
กลัวรักที่มันหักเห หัวใจบางเพเป็นแปลงสีฟัน
ตบมือกับทีมงานแดนเซอร์จาก108โชว์ด้วยนะคะเชิญคุณต้าค่ะ คุณต้า ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้เดี๋ยวมีอีกนะคะถ้าเฉพาะที่ท่านยังไม่ได้นะคะ ที่ได้แล้วไม่ต้องเอาไปนะคะ
ใครยังไม่ได้นั่งเงียบๆฮะ
ด้านหลังด้านหลังค่ะใครไม่ได้ยกมือขึ้นนะคะ
เดี๋ยวข้างหลังเน่นยกจักรแลเปียกแล้วฮะ
ด้านหลังค่ะอย่าบอกว่าไม่ได้2อันนะอันที่2นะคะเฉพาะที่ไม่ได้จริงๆนะคะและเดี๋ยวพอได้แล้วช่วยชูสูงๆอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะมีการถ่ายค่ะเชิญค่ะ
ได้ยังครับ ได้ ถ่ายรูปถ่ายรูป
ใครซ่อนไว้ไม่ได้นะผมตีเลยนะ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
เฉพาะท่านที่ไม่ได้ที่ได้แล้วดิฉันกราบล่ะและเดี๋ยวนะคะให้ชูด้วยนะคะให้ชูมาเพื่อที่จะได้ถ่ายให้กับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลยนะคะ
ครับกราบขอบคุณท่านมากนะครับ
เชิญค่ะเอาได้แล้วขอชูสูงๆก็ชูสูงๆนะคะใครที่ยังไม่ได้ไม่ต้องชูเดี๋ยวเขาจะไปให้ถึงที่เลยนะคะชูสูงๆไว้
ชูสูงๆและ
รบกวนนะคะเอากลางเลยรบกวนเอากลางเลยนะคะรวมรูปมากลางเลยนะคะ
กลาง
รบกวนนิดนึงนะฮะ
ค่ะเอาตบมือกันเหล่ากาชาดจังหวัดเลยด้วยค่ะกลางเลยใครยังไม่ได้บอกมา
โอ้โหสวยมาก
ใครยังไม่ได้บอกมาพี่ข้างหลังอีกประมาณ60 คันค่ะ
เดี๋ยวกลางไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยว
กลางไว้ก่อนกลางไว้ก่อนใครยังไม่ได้กลางไว้
เราจะเซลฟี่กัน บนเวทีนะครับ
กลางไว้ล่ะ
จะเป็นภาพที่สวยมาก
เอากลางไว้กลางไว้นะคะกลางไว้เดี๋ยวจะมีถ่ายด้านบนนะคะใครที่ยัง
เดี๋ยวขอเชิญศิลปินที่ยังเหลืออยู่บนเวทีด้วยนะครับ
ค่ะเชิญค่ะทุกท่าน
มีใครอยู่บ้างฮะ
น้องจงน้องเจมอยู่ไหมคะ
ไม่มีใครอยู่เลยนะฮะกลับไปกันหมดแล้วนะฮะ
ค่ะ นะใครยังลูกสาวน้องจีอยู่ค่ะเชิญค่ะน้องขามาแล้วเข้ามาเวทีลูก
น้องตียังอยู่อีกแล้วฮะ
อยู่ค่ะ
น้องตียังอยู่อีกนะฮะ มาเดี๋ยวจะมาเซลฟี่กันแล้วกันบนเวทีนะครับ
ค่ะท่านที่ได้แล้วรบกวนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะกลางร่มให้เราดูนิดหนึ่งนะคะ
ขอเชิญน้องแรงครับน้องแรงขอเชิญศิลปินทุกท่านเลยนะครับ
เชิญค่ะเอากลางร่มนะกลางร่มกลางร่มเลยค่ะเชิญพี่ตากล้องมาอยู่ด้านบนจะสวยกว่านะคะ
จับร่มแน่นๆนะครับพายุกำลังมาแล้ว
เอาได้นะคะ โอ้กลางไว้เหมือนเห็ดมากเลยครับฝนตกเห็ดโคนกำลังขึ้นค่ะ
เดี๋ยว พี่เสื้อลายจักรแลผิด
คุณเล่นคุณเล่นเอาค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมานับ1 2 3แล้วเซลฟี่กันบนเวทีแล้วจะแชร์ไลฟ์คลิปบัตใช่ป่าวะแชร์ไลฟ์คลิปหลักนะฮะถูกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะนับพร้อมกันอ่ะ
อันนี้ก็ได้ฮะ
เดี๋ยวใช้กล้องนี้นะครับทุกคนกลางโลกไว้นะ
ค่ะกลางได้กลางไว้
โอเค เอาไหนกันแน่
3
5 3 1
4 2 0
ตุ่มระเบิด เมมเต็มค้างไว้นะครับค้างไว้
อ้าว
ค้างไว้1 2สวยงามมากนะครับเดี๋ยวภาพนี้
2 เอาตบมือด้วยนะคะอ้าว
เราจะลงไปแชร์ที่แชร์ไลฟ์คลิปแบบของสภากาชาดไทยด้วยนะครับสามารถไปดูได้นะครับแฮชแท็กนะครับ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ตอนนี้ศิลปินอายุไปสิ
พี่หนิงเรียนเชิญค่ะ
ศิลปินน้องจี
มาเมาตอนจบ ค่ะและในโอกาสนี้นะครับก็คงจะเรียนเชิญนะครับพี่หนิงของเรานะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักวันนี้อีกท่านหนึ่งนะคะครับ
ครับ ผู้บริหารของสภากาชาดไทยอีกท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะขอเสียงตบมือกับพี่หนิงและก็ทีมงานทุกคนขึ้นบนเวทีนะคะ
ขอเชิญเลยครับขอเชิญพี่โอ้เลยครับ
เชิญค่ะ น้องๆเบื้องหน้าเบื้องหลังเชิญขึ้นบนเวทีนะคะมากล่าวขอบคุณสำหรับพี่ๆป้ ป้าลุงลุงที่มาร่วมกันนะคะบริจาคโลหิต
ครับ
ในวันนี้แล้วก็เป็นให้กำลังใจเขาจะพี่หนิงค่ะมีขาเชิญค่ะอย่างนี้เลยค่ะไม่เป็นไรไม่แคร์สื่อค่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่หนิง พี่หนิงถอดรองเท้าก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ลักษณะคล้ายๆพระนะฮะถ้าถอดรองเท้า
ค่ะ แล้วก็รบกวนทีมงานด้วยนะคะมาทำเป็นสวยให้มันเป็น background ด้านหลังเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญทีมงานทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญทีมงานทุกท่านเลย
ลูกน้องมีหนิงทุกท่านเลยนะคะเชิญค่ะ
น้องกิฟมาน้องกิฟมาขึ้นมาขึ้นมาเลยมาถ่ายรูปรวมๆกันนะครับ มาพี่หนิงเชิญตรงกลางเลยครับ
เชิญกันลูกๆมาค่ะหลวงขาเชิญค่ะทีมงานพี่หนิงเชิญค่ะ
เดี๋ยวจะให้พี่หนิงกล่าวขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานและก็อยู่จนถึงเลิกงานนะครับขอบคุณมากๆจากใจพวกเราศิลปินนะครับ
แต่บูธต่างๆยังเปิดบริการอยู่นะครับบูธต่างๆไปใช้บริการได้ของแม่มาแล้วอยากเอาให้หมดไปช่วยแต่ค่ะ20 บาท20 บาทเชิญครับพี่หนิง
ขอเชิญพี่แหม่มด้วยนะครับพี่แหม่มแดนเซอร์ด้วยนะครับแดนเซอร์ทุกท่านเลยนะครับ
108 โชว์108 โชว์
อ๋อเปลี่ยนชุดแล้วอ๋อไม่เป็นไรไม่เชิญพี่แหม่มด้วยนะครับ
สายย่อ
เชิญทุกท่านเลยนะครับเชิญทุกท่านเลยนะครับ
นี่สายย่อ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังครับ
ค่ะ โอ้เชิญน่ารักมากเลย
จะดีเหรอครับพี่หนิงครับ
ทำท่าเหมือนนักร้องดีใจที่เราจะร้องเพลง
เดี๋ยวให้พี่หนิงกล่าวขอบคุณ
ค่ะ
ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ
ก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้บริจาคโลหิตทุกท่านนะคะญาติพี่น้องทุกท่านเลยที่